เย้
โอ้ยอะไรของเธอเนี่ย
น่ารักที่สุดเลยคุณหนูธาม
ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เธอปล่อยฉันอะไรเนี่ย
งั้นเราลงเรียนกันเถอะเดี๋ยวฉันไปส่งนายเองอย่าดื้อสิวันนี้นายมีสอบไม่ใช่หรอเดี๋ยวก็ไปสอบสายหรอก
อะไรของเธออีก
เฮ้ย เธอรู้ได้ไงว่าฉันมีสอบ อืม
ก็ ฉันไม่ถาม MJ มันอะ
วันนี้ห้ามรีบกลับเหมือนคราวที่แล้วนะคะ
อ้อนอย่างนี้ถ้าพี่อยู่ถึงเช้านะคะจะทำยังไง เฮ้ย ไอริตา มันทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่ MJ ช่วยติวเรื่องไทม์หน่อยดิอยากรู้ว่าไทม์ชอบอะไรชอบกินอะไรแล้วก็ชอบไปเที่ยวที่ไหนเอามาให้หมดเลยนะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ข้อหนึ่ง เรื่องของพวกเธอฉันไม่อยากยุ่งอยากรู้ก็ไปถามไอ้ทามเองดิ ข้อสองฉันมีธุระที่สำคัญกว่าตอนนี้ระหว่างเด็กบ้าๆอย่างเธอกับสาวๆอะ คงเรื่องไม่ยากเนาะ บาย ไปกันดีกว่าจ้ะ
แล้วลูกในท้องของเราล่ะ
นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอ
ไอ้คนไม่มีความรับผิดชอบ ทำไมสงสารเราอ่ะ ก็สงสารผู้หญิงคนอื่นบ้างเลิกหลอกคนอื่นได้แล้ว
เดี๋ยวมันไม่ใช่แบบที่คิดนะ เฮ้ย อ๋อ
หมดธุระแล้วเนาะ
ไอ้ควาย กูละภูมิใจในตัวพี่เอ็มเจของกูจริงเลยวะ มึงเนี่ย
มึงเงียบไปเลย มึงพูดอย่างมึงรับมือยายนั่นได้ว่างั้นน่ะ เที่ยวเขาแล้วก็มึงไม่ใช่เหรอนั่งหอบอยู่ข้างกูเนี่ย
อย่างน้อยกูไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงลิตาเหมือนมึงแล้วกัน มึงแคร์กอย่าหน่อยดิวะไหนบอกทีมกอย่าไง
เอ้านี่กูก็ทีมกอย่าอยู่เว้ย
แล้วนี่ไทม์กับกอย่าเป็นไรวะจีบกันอยู่ดีๆเลิกยุ่งกันซะงั้นอะ เลน ช่วงนี้ได้คุยกับไทม์บ้างปะวะ
ไม่ได้คุยเลยวะ กูก็งงเหมือนกัน มันไม่ได้บอกอะไรเลย
แต่ว่าไม่น่ามีใครไปบังคับไอ้ไทม์ได้ปะวะ หรือว่า ไอ้ไทม์จะชอบพี่ตาแล้วจริงๆวะ
ใครมันจะเปลี่ยนใจเร็วขนาดนั้นวะ
ก็มึงไง นี่มึงคุยกับหญิงใหม่อีกแล้วใช่ปะ
ไม่ใช่กูคุยกับคณิ้งเขาถามเรื่องนี้อยู่พอดีเนี่ย ว่าไงตัวเล็ก
ทิ้งเพื่อนละมึง
เดี๋ยวกูมานะ
นี่ก็อีกคน แม่งแล้ว
อืม ดี ชีวิต
โปรดมองเข้าไปที่ใจของฉัน มองผ่านภาพลวงที่ใครคิดกัน